ไม่ได้เลยนะแบบนี้ไม่ถูกต้องหรอก
ต้องเลย
ได้ยังไง
ข้างในต้องมีใครที่รับเรื่องได้สิ
แน่นอนท่านปลัดอยู่ข้างใน แต่ท่านงานยุ่ง จะให้ไปรบกวนท่านทุกเรื่องได้ยังไง จริงมะต้องแบ่งว่าเรื่องใหญ่เรื่องเล็กนะ
แล้วเรื่องของชาวบ้านอย่างเราไม่ใช่เรื่องใหญ่หรือยังไง
ก็เข้าใจนะว่าเป็นเรื่องของชาวบ้านแต่สำคัญไม่อยู่ที่ข้า เมื่อเจ้าไม่ทำตามระเบียบของข้า ก็อย่าหวังว่า จะได้เจอใต้เท้าเลย
นายท่านนายท่าน
ไป
นายท่านเศรษฐีหลี่โกงเงินค่าแรงลูกข้าแถมให้คนซ้อมเขา หากพวกเรามีเงินก็ไม่มาร้องทุกข์แล้ว นายท่านค่าธรรมเนียมของท่านเราไม่มีจะจ่ายจริงๆนะ
ไม่มีเงินจะกล้ามาร้องทุกข์ ประตูศาล2 บานเนี่ยไม่มีเงินอย่าหวังว่าจะได้เข้าไปแม้แต่ธรรมเนียมพื้นฐานแค่นี้เจ้ายังไม่เข้าใจเลยข้าน่ะไม่มีเวลาคุยกับเจ้าหรอกไป
นายท่านนายท่านนายท่าน
เฮ้ยใครอ่ะ มาจากไหนหน้าดำๆมาใหม่อ่ะ
เจ้าน่ะเป็นคนพูดใช่ไหม
ใช่
ข้าดูท่าทางของเจ้าน่ะเป็นคนต่างถิ่น ข้าขอเตือนเจ้านะอย่ามายุ่งเรื่องของทางการ ระวังตัวเองจะเดือดร้อนน่ะ
<laughs> พบเรื่องร้ายสมควรช่วยข้าเกลียดคนถ่อยที่ใช้อำนาจข่มเหงรังแกคนอื่นอย่างเจ้าที่สุด
นี่ อย่าไปมีเรื่องกับขุนนางเลยพอเถอะท่านรีบไปเถอะนะ
ไม่ ข้าไปไม่ได้
ไป คิดไปก็ไปได้อย่างนั้นเหรอ จะไปกินดีหมีหัวใจเสือมาเหรอฮะกล้ามาพูดจาโอหังในถิ่นของข้าเนี่ย ใครเจ้าลิ้มรสชาติการติดคุกเด็กๆเอาตัวมันไป
เฮ้ยหยุดนะ
ลูกแม่มานี่มา
ใครกล้าลงมือ
เป็นแค่บ่าวรับใช้ยังกล้าบังอาจเอาตัวมันไปด้วย
กล้าเหรอ ยังไม่รีบหุบปากเน่าๆแล้วเบิ่งตาสุนัข หัดถามสิก่อนว่านายข้าเป็นใครก็เที่ยวจับคนแล้วเหรอ
เป็นใคร
ระวังชีวิตพวกเจ้าไว้เถอะ
จะไปเขาเป็นใครอ่ะ
ท่านผู้นี้คือนายอำเภอติ้งหยวนคนใหม่ของพวกเจ้ายังไงเล่าใต้เท้าเปา
ใต้เท้าเปา
เปาเหรอ
จริงเหรอเนี่ย
ลีตง
ครับข้าน้อยอยู่นี่
ฉีเฉิงกับแม่พูดเมื่อครู่ เจ้าได้ยินแล้ว
ครับข้าได้ยินแล้ว
เจ้าจะแก้ตัวไหม
ข้าเป็นพ่อบ้านสกุลเหลี่ย แต่ว่าไม่รู้เรื่องการซ่อมกำแพงบ้านจึงไม่จ่ายค่าแรงฉีเฉิงข้าผิดไปแล้วแต่เรื่องนี้นะท่านเศรษฐีไม่รู้ด้วยจริงๆนะ
<laughs> เขาจะรู้เรื่องหรือไม่ พวกเจ้าก็ไม่อาจปัดความผิด
ครับข้ายอม
เฮ้ย อุ้ย อุ้ย โอ้ข้าน้อยสมควรตายอ่ะมีตาหามีแววไม่แต่เท้าโปรดเมตตา
มาดใหญ่โตหน้าประตูของเจ้า หายไปไหนแล้ว
โอ้ข้าน้อยไม่รู้ศักดิ์ศรีแท้จริงของไต่เท้า
หุบปาก เจ้าฉวยโอกาสเป็นนายประตูหาประโยชน์ มีความผิดฐานข่มขู่เรียกสินบน หากวันนี้ไม่ใช่ข้า เจ้าคงใช้อำนาจยัดข้อหาคน เจ้าหน้าที่เลวอย่างเจ้าข้าจะละเว้นได้ยังไง เจ้าหน้าที่
ครับ
เอาตัวไปขังคุก รอลงอาญา
แต่เท้าเมตตาข้าด้วยแต่เท้าแต่เท้าแต่เท้าเมตตาข้าด้วย
วาสัน
ครับใต้เท้า
หรือทุกครั้งที่ชาวบ้านมาร้องทุกข์ต้องให้นายประตูแจ้งนายอำเภอจึงรับเรื่องได้เหรอ
เรียนใต้เท้า ตามธรรมเนียมที่มีต้องเป็นเช่นนั้น
ก็แปลว่า หากนายประตูแกล้ง หรือไม่มีเงินค่าธรรมเนียม คดีก็หมดทางฟ้องร้องทุกข์ไม่ได้
ผีสงถูกลงโทษเลยเนี่ย มีวันนี้จริงๆ
เดี๋ยวนะท่านเปาอยู่ในศาลองอาจมากอาญาเนี่ยขุดความผิดที่ผีสงเคยทำเอาไว้ทั้งหมดมันลงโทษอย่างละเอียดครบถ้วนไม่ตกหล่นจนหมอนั่นไม่รับผิดไม่ได้ที่ดินของข้าก็ได้คืนมาแล้ว
ใช่ใช่ใช่ เหมือนกันผีสงต้องติดคุก3 ปียึดทรัพย์เป็นของทางการพวกเราจะระบายแค้นแล้วคราวนี้
เดี๋ยวพวกเราชาวอำเภอเต็งหยวนได้พ้นทุกข์แล้วแต่เท้าเป่าน่ะเป็นพ่อเมืองที่ประเสริฐจริง
ใช่ใช่ใช่
ข้าก็ได้เมียคืนเหมือนกันนะ
ใต้เท้าหลู่นี่คือ
ใต้เท้าข้าไม่ได้เป็นคนสั่ง แต่เป็นชาวเมืองติ้งหยวนซาบซึ้งในการปกครองของท่าน จึงพร้อมใจกันออกมาส่ง
เท้าเปาไปแล้วเหรอ
คนดีๆอย่างนี้ได้ที่ไหนอีก
น่าจะอยู่กับเรานาน
ย้ายตามที่เท้าเป่าไหม
ดูดิพวกเราน่าสงสารไหม ตาม
ได้เท้าเปา
ลุกขึ้นลุกขึ้น
ใต้เท้าเป่าขอบคุณท่านมาก
ใต้เท้าเป่าใต้เท้าเป่า
เดี๋ยวนี่พวกเจ้า
รับไปด้วย
นี่พวกเจ้า
ใกล้จะเท้าหน่อย
ใต้เท้ารับไป
200ไปด้วยนะ
ข้าวไก่มาให้
ไข่
รับไปด้วยเถอะใต้เท้ารับไปด้วยเถอะ
เรามีแค่นี้แหละ
หมดเรามีอยู่2 ตัวแต่เท้า
พอกิน
แต่เท้า